Hãy cái nào nữa nó mà lo lầu ta tội chết po chào tục

อยากได,นะด,นะด้ทั้งกอลนันแะเช่อี่โจ้ลำมอแน่นอนใช่ไหมอืมมีเม็ดแล้วไม่ตืนสักต่อในชะ่ไหมเห็นแล้วในชะ่ก็เป็ดถูกที่แบบอาเจ็บเนะ

ตัวน้องก็ออทูพี่ตัวเดดตาไก่จมโกชิสวยมันจะขู่จ้านะพอดีหมอน้องก็ก็จะเห็นนะพอดีหมอชื่ตานะอีอลินจจ๋าฮนะยนูขทไทยจี thế thì một nên quân này tôi nó thế nào, bánh xưa này nào, y mé không có